สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้จูนอยู่ที่แมนฮัตตันนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปที่ Governor Island ค่ะ ก็เดินทางสะดวกมากค่ะ ถ้ามา subway นะคะ ก็มาได้ทั้งสายหนึ่งแล้วก็ R แล้วก็ W ค่ะ มาถึงก็จะเจอป้ายใหญ่ๆเลยนะคะ Staten Island Ferry แต่อย่าเข้าไปตรงอาคารนี้นะคะ คนละที่ค่ะ ก็จะต้องมาตรงนี้เลยค่ะ เป็นตึกสีเขียวๆดูโบราณโบราณแบบนี้นะคะ ก็หลังจากที่ต่อคิวกันอยู่นานนะคะ ก็ได้เดินเข้าไป รอเรือต่ออีกสักพักค่ะ นี่ได้ขึ้นมาแล้วค่ะ นั่งเรือไปไม่ไกลเลยค่ะ น่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีเท่านั้นเอง วิวสวยมากๆเลย วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดแล้วก็อากาศดีมากวิวนี่งานดีดีค่ะ ตรงนี้ก็จะมองเห็นเทพีเสรีภาพด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ Governor Island นี่เลย อันนี้เป็นรถบรรทุกนะคะที่เขามากับเรือ ส่วนใครถ้าอยากขับรถมาเองก็สามารถเอารถนะคะเข้ามาในเรือได้เลยอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่จูนมายังไม่แน่ใจว่าเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูจุดแรกกันเลยตรงนี้เป็นเหมือนป้อมนะคะ ป้อมของทหารสมัยก่อนที่เขามีข้าศึกมีการรบกันสมัยก่อน
You think it's scary? I look kind of weird. Maybe at nighttime it'd be scary.
โอเค เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานกันค่ะ นี่เป็นจุดเช่าจักรยานนะคะ ก็เลือกได้เลยนะคะ ก็ไปบีบๆดูคันไหนยางไม่แบน คันไหนที่พอที่จะเอาชีวิตอยู่รอดได้ก็คันนั้นแหละค่ะ เสี่ยงดู
Yeah.
Oh yeah, okay. Take take it out. Pull it out. Huh.
ได้จักรยานมาแล้วไปซิ่งกันเลยค่ะ โอ้โห ร้อนสุดๆเลยค่ะ แต่ลมก็พอได้เย็นสบายนิดหน่อย แดดที่นี่ก็แรงไม่แพ้ไทยเลยค่ะ บรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ จากตรงนี้นะคะมองเห็นแมนฮัตตันด้วย นู่นเลย
Yeah.
Water break. Water break.
Why are you so bright? Oh, are you happy? Are you okay?
I'm okay, sweetie.
Are you?
Try to try to kill me earlier.
No.
นางแมตตี้มีความดราม่าว่าเฮาพยายามขาว่าซานให้ถือกล้องตอนที่ปั่นจักรยาน นางว่านางย้าน ปั่นจักรยานจนหน้ามันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปนั่งพักหาอะไรกินดีกว่าค่ะ นี่เลยจูนเตรียมเสื่อมาด้วย จะได้ปิกนิก ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีผลไม้ขนมสลัด นิดหน่อยค่ะ พอรองท้อง